ล้วงไหฮาเฮของเรานะคะรอบสุดท้าย
สวัสดีวันเด็กค่ะ วันนี้เด็กๆก็มาจับฉลากของขวัญกันนะคะ
หลังจากนั้นนะคะจะเป็นรางวัลพิเศษบนเวที ตอนนี้จักรยานรางวัลใหญ่ยังไม่ออกนะคะ ยังไม่มีเจ้าของ รอคนปั่นกลับบ้านนะคะ
สวัสดีวันเด็กค่ะ เด็กๆมาล้วงไห
ตอนนี้มีเด็กๆคนไหนที่มีตัวเลขบนข้อมือที่ไม่ได้ล้วงไหบ้างคะ ใครที่ยังไม่มีรอยขีดปากกาแดงบ้าง รอบสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดซุ้มแล้วนะ เราจะแจกรางวัลใหญ่บนเวทีแล้วนะคะ
สอง
เด็กๆ ขอตัวแทนตอบคำถามสองคน สองคนค่ะสองคน สองคนลูก เอาเกินใช่ไหมเราคนสุดท้ายเราคนที่สามอ่า คนแรก เราถามก่อน คำขวัญวันเด็กบนเชื่อนี้ อะไรคะ โรงเรียนไหนเนี่ย นั่งหลับตาเลยอะไรนะอะไรนะ อะไรนะอะไรนะทุกโอกาสอะไรนะอะไรนะ
ทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง
หันหน้าไปทางโน้นอีกรอบหนึ่ง
ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัว พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง
อ่าเก่งมากอ่านได้เก่งมากอ่าปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะรางวัลพิเศษนะคะ อีกทีหนึ่งได้ไหม ทุกโอกาสคือการเรียนรู้
ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือก
อ่าเก่งมากของขวัญค่ะ อะไรคนสุดท้ายคำถามง่ายมาก นายกรัฐมนตรีของเราตอนนี้ชื่อว่าอะไรคะ ชื่อจริงลูก
แพทองธาร
เอาชัดๆอีกทีนึงอีกทีนึง
แพทองธาร
อ่าโอเค เอารับของรางวัลลูก